เรื่อง คุณหนูขี้เหนียวกับชายนักแคสเกม ตอนจบแล้วนะคะ ตอนที่สามตอนจบนะคะ เอ่อ นี่เดท ว่าไง ฮะแก้ม อะไร เออฉันว่า เรา แต่งงานกันไหม ฮะ แต่งงานนะนะ เออ แต่ง ฉันไม่รู้นะแต่ฉันต้องโทรหาแม่ก่อนว่าแม่จะให้แต่งไหมอ่ะ อะไรกันเนี่ย โอ้ยแต่โอ้ยชนะ นี่มันคือความฝันฉัน ดีใจสุดๆไปเลย ดีจังเลย ไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยจะเป็นลม โทรหาแม่ก่อนดีกว่าแม่ครับแม่จะ อ่ะ ฮัลโหลครับแม่แม่จะให้ผมแต่งงานกับแกไหมครับ เออได้จ้ะลูกได้ <gasps> ได้ โอ้แสดงว่า ดีจังเลย เออแกแม่บอก แม่บอกว่าได้น่ะ ฮะได้เหรอ งั้นก็ดีเลยล่ะสิ เออ ดีเหรออืมงั้นก็ ได้นะเรารักเธอน่ะฮะ ฉันก็รักเธอเหมือนกัน อย่าลืมนะเรื่องนี้อืม แต่งตอนไหนดี พรุ่งนี้ เออได้ แต่งตัวดีกว่า เอาใช่สินอนก่อน เฮ้ยนอนก่อนดีกว่าดีใจจังเลย เช้าวันต่อมา อืมเช้าแล้วเนี่ย เอ้ย วันนี้เป็นวันแต่งงานของเราเอ้ยลืมไปเลยเนี่ยโอ้ยใส่ชุดทักซิโด้ดีกว่า โอ้ยต้องถอดแว่นต้องถอดแว่นลืมไปเลย เฮ้ยถอดแว่น แต่งตัวรอหน่อย ตื่นตื่นแล้วแก้มตื่น เนี่ยอะไร วันนี้เป็นวันของเราไม่ใช่หรอ จริงด้วย ดีจังเลย ลืมไปเลย แต่งตัวดีกว่า ชุดนี้ ไม่รู้ใช่ไหมแต่ก็ต้องแต่งตัว สวยมากเลยแอะขอบคุณนะ เราไปกันเถอะ รีบวิ่งไปดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน อีสองคู่รักนี่ รอชมัดเลยพวกนี่ เฮ้ยอีพวกนี้มาขวางทางงานของฉันทำไม เออ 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 ฉันไม่รู้ ทุกคนดูนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู นี่เขาเป็นผู้ชาย อีกอย่างหนึ่งนะ นี่ให้เขามาแต่งที่นี่เลย แล้วเองก็เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวฉัน เองทำไมถึงทำแบบนี้ แล้วเนี่ย เอ็งต้องอยู่เป็นต้อนรับ เฮ้ย ก็ได้เว้ยเพื่อนบ้า อืม มา เออลูกทำอะไรอ่ะ ผมไม่รู้ไม่ชี้ครับแม่แต่ยังไงผมก็ต้องทำ เพราะผมรักเขา เฮ้ยลูกเอ้ย เศรษฐี เป็นคุณหนูกลายเป็นคนธรรมดาซะงั้น เฮ้ย มันคือ สิทธิ์ของหนูนะ และทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกัน จบบริบูรณ์